สวัสดีค่ะ รุ่งทิวากระจ่างวุฒินะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าแม่เจี๊ยบก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟางนะคะ สินิรัตน์กระจ่างวุฒิค่ะ เป็นแม่ลูกกันค่ะ ค่ะ ฟางลงเรียนคอร์สของ MTI ค่ะ แล้วได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแบบติดใจใช้เองแล้วก็เลยแนะนำคุณแม่ด้วยค่ะ คือปกติแม่เขาจะไม่ใช้รองพื้นใช่ไหมคะ เขาจะใช้เป็นแป้งเค้กไปเลยอะไรเงี้ย เพราะเราได้มาเห็นแป้ง Feel Perfect อะค่ะ รู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับแม่ ค่ะ ก็เลยแนะนำให้แม่ลองเปลี่ยน เปลี่ยนลองมาใช้ยี่ห้อนี้ดูไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ดีค่ะ เนียนดี ปกปิดริ้วรอยได้ดี จุดด่างดำได้ดีค่ะ ก็ใช้มาตลอดค่ะ
ก็ใช้เป็นตัวของ จอย ซี ซี ครีมนะคะ ก็รู้สึกว่ามันบางเบา แต่ว่าก็ปกปิดค่ะ มันไม่หนักหน้าดีค่ะ แล้วก็แป้งฝุ่นด้วย คือเอ่อตัวแป้งฝุ่นอะค่ะ จะเป็นแบบโปร่งแสงอะค่ะ แล้วมันมันเบา แต่ว่า ควบคุมความมันดีค่ะ ก็จะมีน้องสาวค่ะ เพราะว่าเขาก็เห็นเรากับแม่ใช้ก็เลยแบบ ก็ลองมาถามแล้วก็ใช้ตามค่ะ จริงๆแล้วของ MTI อะค่ะ วัยไหนก็ใช้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมี product ที่เหมาะกับวัยด้วยเช่นกันเหมือนกันค่ะ เหมือนเขาก็จะใส่ใจ กับทุกสภาพผิวและทุกช่วงวัยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ก็อยากจะขอให้คนไทยลองเปิดใจดูนะคะ ว่าสินค้าของคนไทย MTI เนี่ยไม่แพ้ของต่างชาติหรอกค่ะ ลองใช้ดูนะคะ เจนไหนก็ใช้ MTI ได้ค่ะ
ก็ อยู่มา สี่สิบ ปีแล้วเนอะ ก็อยากให้อยู่ต่อไป อยากให้คนไทยช่วยสนับสนุนของคนไทยด้วยกันเอง เพราะว่า เพราะว่าเขาทำมาเพื่อคนไทย เขาเข้าใจคนไทยอะค่ะ ก็น่าจะเหมาะกับคนไทยอะค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าเจนไหนก็ใช้ MTI ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ